เอาสบายดีสวัสดีเบิดทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวศรีราชกะสิมาสวนมันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือมาตัดมันแล้วกะก่นมัน กะมากับพ่อแม่เนาะ สามคนพ่อแม่ลูกทุกคนเลย กะมากะลงมือเฮ็ดเลยเนาะ มากะตั้งกล้องให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เป็นกำลังใจให้บ่าวศรีราชแหน่เด้อเนาะ กะมากันกะตัด เริ่มตัดเลยเนาะ ตัดกะตัดง่ามันออก กะสิดิ่วไปจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่คลิปถ่ายออกไป ก็บ่มีผู้ใดมาเบิ่ง ความพยายามที่ทุ่มเทบ่เห็นผล ใจมันเริ่มหม่น คนบ่แคร์สิ่งเฮาเฮ็ด แต่หัวใจก็สู้ต่อ หวังให้มันสำเร็จ ถึงเฮ็ดแล้วบ่มีคนเห็น ก็ยังบ่ยอม บ่าวศรีลาท้อใจ แต่บ่ยอมล้ม ถึงคนบ่ชมบ่เบิ่งคลิปที่เฮาถ่าย หัวใจนี้ยังสู้ ยังบ่ยอมง่ายๆ วันใดสิได้หัวใจคนเบิ่งมาครอง ลองตัวเดียวกับใจที่ฮัก สร้างฝันทุกวินาที บ่ยอมให้มันท้อ ถึงยอดวิวสิเป็นศูนย์ สิยังเฮ็ดต่อ บ่าวศรีลาดยังรอวันที่คนสิซึ้งใจ บ่ต้องดังแบบคนอื่น ขอแค่มีคนเห็นค่า สิยิ้มรับกับทุกปัญหา ถ่ายคลิปด้วยใจต่อไป บ่าวศรีลาดยังท้อใจ แต่บ่ยอมถอย ถึงวันนี้คนบ่สนใจ เฮาก็สิถ่ายต่อ หวังว่าวันใดคนสิหัวซาเฮาแน่นอน บ่าวศรีลาดยังรอให้คลิปเฮาเปล่งแสง
หลังจากฟังเพลงจบแล้วกะมาเบิ่งพ่อกับแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อกับแม่กะเพิ่นกะก่นคนละทางเนาะ ทางพ่อกะก่นมัน ส่วนทางแม่เพิ่นกะเก็บลำมันพี่น้องเอ้ยเนาะ เก็บลำมัน เสียแต่อย่างเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ ปีนี้บ่มีราคาพี่น้องเอ้ยเนาะ มันสำปะหลังบ่มีราคา แต่ว่าสู้คือเก่าพี่น้องเอ้ย แดดบ่แดดกะแข่งแดดเนาะแม่เนาะ
ได้แต่ก็เฮ็ด
แดดก็เฮ็ด ฝนก็ทน
คนก็คนเดียวถูกเดียว
แดด 38 องศา เฮ็ดบ่มีหยุดบ่มีหย่อนเลย เฮ้ยเฒ่าแล้วก็ยังพาบุกพาบืนอยู่เนาะเจ้าก็
บ่ใส่บ่ยาก
เฒ่าบ่พาพักผ่อน เฒ่าพาบุกพาบืนนี่
ใส่บ่ยากเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเลย ใส่ก็บ่พัก
บ่พักจักเทื่อ พอได้ไปจักหลายๆแล้วเมื่อยเด้ เมื่อก็เพื่อพักอีกเพื่อฟันเพื่อเป็น เพียงเป็นหยังอีกตากแดดอีกโอ้ยเพื่อสิได้ขาย เมื่อยเลย เนาะแม่
เบิดมือเขาเบิดกว่า
คนเบิดมือคะแนนเบิด
พักเบิดมือ
มื้อนะ ตัวคนหลายบัดพักเบิดมืออีกมื้ออื่นนี่เนาะ โอ้แฮง ตายตายตาย เมื่อยแล้วนี่
คนหลาย คนหลายก็เมื่อยหลาย
คนน้อยบัดนั้นแล้วติ
น้อยบัดนั้นแล้ว
พอแล้วไป ได้ห้าสอบได้
หาก็ได้สาม
หาก็ได้สามหนึ่งบ่
สาม
หลายอยู่ผู้
สามบ่เต็มละ
โอ้เต็มก็ยังหลายอยู่ผู้ พุ่นก็หลาย มัดกระเป๋าใหญ่กว่าเก่า
ทำนั่นแหละ ขุดก็ขุดด้วยเบิ่งไปยัง
ขุดไปเลยติ
ขุดไปเลย
ให้บ่เมื่อยผู้ขุดก็ พักเที่ยงกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย เที่ยงกินข้าว คนมันเมื่อยก็มาพักเที่ยงกินข้าว แม่มาได้ไหม
บ่พักอยาก
บ่อยาก บ่อยากก็กินเลย
ยามกินบ่กินได้ว่าเมื่อย เมื่อยเด้อ กินข้าวบ่จักเวลา ยามกินยังบ่กิน ข้างไง
มา มา แม่ มาแม่
กับขาไก่ กับขาไก่
ขาไก่มดกิน
แป้มด มดลักกินเบิด มาเที่ยงมดลักกินขาไก่เบิด
เมื่อยก่อน นี่เห็นว่าเช้าเมื่อยก่อน
เมื่อยก่อน กินรถเมื่อย
กินแบบบ้านๆ กินแล้วก็เมือ
แกงขี้เหล็กกินอยู่นา
ฮะ
แกงขี้เหล็กกินอยู่นา
โอ้ แกงเช้านี่บ่แกง แกงก็ได้มากินได้เด้
บ่าวสีลาดบ้านโคกใหญ่ หัวใจฮักจริง บ่มีไผเปรียบปาน ไถนาทำไร่ สู้ทนบ่เคยหวั่น ในดินแดนแห่งความฝันของบ้านโคกใหญ่ บ่เคยถอย เสียงแคนลั่น ดังก้องทุ่งนา แสงเดือนจ้า ส่องใจบ่าวใหญ่นี้ เฮ็ดเวียกบ่หยุด สู้มื้อต่อมื้อปี บ่หวั่นความยากบ่าวใหญ่คนดี หัวใจมีแต่ฮักแท้ บ่าวสีลาดบ้านโคกใหญ่ เสียงเพลงล่องไปฮอดใจของคนฮัก น้ำใจบ่าวเฮา บ่เคยสิ้นจางหาย บ่าวสีลาดคนดี ที่บ้านโคกใหญ่ กินข้าวเหนียว น้ำพริกก ปลาจ่อม หัวใจบ่ล้ม ฝันฮักให้ก้าวไป ถึงยากลำบาก แต่หัวใจบ่เคยไหว บ่าวใหญ่แห่งศรีลา บ้านโคกใหญ่ มื้อนี้ยังยิ้มได้คือเก่า บ่าวสีลา บ้านโคกใหญ่ เสียงเพลงล่องไปฮอดใจของคนฮัก น้ำใจบ่าวเฒ่า บ่เคยสิ้นจางหาย บ่าวสีลาคนดี ที่บ้านโคกใหญ่ คือนี้
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง กะมาเก็บอันหัวมันต่อเนาะ กะเก็บใส่กระสอบ กินข้าวกับเมื่อกี้นี่กะข้าวจ้ำแจ่วพี่น้องเอ้ยเนาะ กับขาไก่สองสามขาหนึ่งดอก กินกับพ่อแม่ หลังจากกินข้าวแล้วกะมาเก็บหัวมันต่อเนาะ เก็บใส่กระสอบ เพราะว่ามัน 2 โมงแล้วเนาะ กะเป็นเวลาที่ฮ้อน หลังจากนั้นบ่าวสีลาดก็ได้มาเก็บหัวมันใส่กระสอบ เตรียมตัวที่จะกลับเมือเนาะ แต่ว่าจะบ่ได้ถ่ายตอนขากลับพี่น้องเอ้ยเนาะ จะตั้งกล้องถ่ายตอนเก็บหัวมัน แล้วก็แบกลำมันใส่รถเนาะ หลังจากที่เก็บแล้ว แล้วกะสิเดินทางกลับโดยบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อเนาะ กะฝากเป็นกำลังใจคือเก่าเนาะ รับชมทางใดแจใดกะคอมเมนต์เข้ามาแน่เนาะ คิดฮอดคิดถึง FC เพราะว่าช่วงนี้เก็บลำมันพี่น้องเอ้ยเนาะ กะบ่ได้พักได้ผ่อน เพราะว่าหลังจากแล้วเวียกแล้วงานก่อสร้างที่บ่าวสีไปเฮ็ด กะได้มาเฮ็ดสวนต่อเนาะ เพราะว่ายังมีเวียกหลายอย่างที่ยังบ่สำเร็จเนาะในครอบครัว ถือว่าเสร็จลำมันนี่กะยังอีกหลายๆ อย่างพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจเนาะ ก่อนสิไปก็ฟังเพลงม่วนๆ ไปนำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
บ่าวสีลา บ้านโคกใหญ่ บ้านเฮาแต่กี้ เกิดมาแต่มีความฝันยิ่งใหญ่ พ่อแม่เพิ่นสอนให้อดทนไว้ เหื่อไหลหยดไหลก็บ่เป็นหยัง สู้เด้อ บ่ถอยหนีไปไส แม้มื้อนี้สิบ่มีจั่งใด ยังก้มหน้าทำงานสู้ไป เพื่อครอบครัวเฮา ขอแค่เห็นรอยยิ้มของแม่
โหใหญ่บ่
ให้พ่อสุขใจ บ่ต้องฮ่ำฮ้อน
โอ้ โต ใหญ่ดี
ลำบากอดเอา
ใหญ่ดีดอก
ยังบ่ยอม
แม่เนม แม่เนมเบิ่ง แม่เนมเบิ่งแล้ว เมื่อย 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 มันแดด เก็บแล้ว เก็บแล้ว เฮ้ย
บ่าวสีลา
10 เป่าได้นี่
ความน้ำใจ ทำทุกอย่างไป บ่คิดท้อแท้
ยังอยู่
สิบ่ถืกลมพายุพัดแต่
หลายอยู่เนาะ
ใจแน่วแน่ เดิน
แต่สิพัก ส่ำแต่สิผ่าน สามมื้อก็บ่เบิดผ่าน
บ่ถอยหนีไปไส แม้มื้อนี้สิบ่มี